สวัสดีจ้า ปลาแล้วกินข้าวหลายแท้ แนวกินเยอะมาก สวัสดีจ้ามาเด้อจ้าเด้อ ผู้ใดเข้ามากดไลค์กดแชร์แน่ อู้ ช้อนกลางล้างมือไปหมดนี่คือผู้ช้อนกลาง คือผู้ช้อนกลางคะ ผู้ใดเข้ามารับกดไลค์กดแชร์ให้แน่ ใครเข้ามารับกดไลค์ <laughs> อันนี้เป็นบทบาทแต่งตัวไทยโปสเตอร์ตัวพี่น้องแต่งตัวไทยโปสเตอร์ในบทบาทของ อี พี ที่ อี พี ที่ สิบสาม อี พี สิบสาม ก็เลยแต่งตัวพี่น้อง
โอเฮาเฮา โอมนะโมพุทโธเป็นเขา ฝ่ายนกเจ้าเทียนไทยเทิงบน ฟ้าพระพุทธเทมาสมเสือ
คือใส่เป็นกระโปรงเออแต่แดนเซอร์ชายเอาไปใส่คือใส่เป็น
เป็นเสื้อป่ะ
เออเป็นกากอะไรแบบนี้เพื่อแบบคิดโชว์แบบนั่นนู่นนี่มา
เออเป็นเสื้อเป็นบ่า ใช่
ไหนอันนี้เขาลืมไหมเนี่ย
รถจ้ะกางเกงเหรอ
ชุดเยอะมาก
กางเกงกางเก งหนังหนึ่ง
ปังปัง
รัดจู่ไหมนี่
เสี่ยวมาก
อ่ะ
ไม่รัดจู่นะเออ
เยอะมาก
หรือจะเป็นแบบ
Millennium วาย ทู เค
millennium วาย ทู เค นั่นนู่นนี่ ใส่ได้ครั้งเดียวค่ะเพราะว่าจะลอกเลยทันที
อ่ะ ก็คือห้ามซัก
ก็เอามากมายหรือว่า
ห้ามขยี้นะ
บอสบอกว่ามันมืดไปไม่อยากให้แดนเซอร์ใส่แบบมืดๆบนเวทีนี่เอา
งานนีออน เป็นนีออนไปเลย
เจอเลย เจอเลย
เจอเลยงานผับ
เอาดิ
<laughs>
เพื่อความปังเพื่อคนดูนะคะโตเกียวมิวสิกฝากด้วยกับโชว์ใหม่แดนแดนใช่ไหมคะ
ใช่ฮะ
<laughs>
นี่นะฮะ
นี่
ปังปัง
เยอะมากเยอะจริงนะฮะ
เยอะแยะมากมาย
เรียกได้เลยว่ารอบนี้คือแสบตาอยู่ร้อยเมตรสองร้อยเมตรสามร้อยเมตรก็เห็นนี่อันนี้ก็เห็นนี่
เยี่ยม
ใช่
แบบสะท้อนแสงอ่ะ
เปลี่ยนไปเลยวันละห้าหกชุดถ้าเปลี่ยนทัน
ใช่ <laughs>
นี่นะฮะทุกคน ป้าส่งมาให้หลายแฮง
ตัวเขาเขาสั่งหลายว่าเราขอส่งมาให้หลายอันนี้คือสั่ง
อันนี้เขาส่งมา อ๋อ เราสั่งเองใช่ไหม
ใครลืมช่องใน
อย่า
โอ้ยตายแล้ว
ไม่อย่าเพิ่งลงส่งในเอาเอาชุดแดนเซอร์ก่อนค่ะนี่
ดูงามแท
ฝากด้วยนะคะติดตาม
อ่ะ
สวยอะอยากใส่
แม่นกจะไม่ขโมยไปใส่เหรอแม่
แม่นงต้องไปเป็นแดนเซอร์ชายนะคะ
ได้ค่ะ
เดี๋ยวรอบหน้าให้แม่นกเต้นด้วย
สอนนะเอ
โอเค
ต้องยกนะแม่นงต้องโดนยก
อ
แม่พร้อมขึ้นบอขึ้นทั้งฟ้าเลยเดี๋ยวแม่ย้อนไปปุ๊บ
พวกเธอรับหนักฉันได้อยู่ดิ
ก็คือย้อนซื่อๆแต่ว่าบ่หับแม่แม่
บอลลับแหม
โอ้ย
แม่เขาโยนบอกหับเดี๋ยวก็
โอเค
โยนลงเวทีเลยฝาก
หนึ่ง
น้ำตาล
ด้วยค่
สอง
ลืมไหม
ะ
สามสี่
ฝากด้วยนะคร
หั้า
บ
ชุดพร้อมโชว์ปังขึ้นเรื่อยๆแน่นอน
ป้าส่งทีเดียวเอาเด้งมือมา
เฮ้ยเฮ้ย
เฮิบเฮิบเออเด้งสีเหลืองเด้งทุกครั้ง
อ่าผ่านอันนี้อันนี้ผ่านใช้ได
ทุกค้รั้งที่เราจะตรวจคือต้องเด้งดูก่อนว่ามันเด้งได้ไหม
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่หนึ่งสองสามเออเออเออโอเค
หนึ่งสองสาม เออ
เพราะเราไม่ได้ดูที่เนื้อผ้าใช่ไหมฮะเรา
ไม่ไม่
ไม่แล้วอันนี้อันนี้คือยัง
ดูแค่ว่ามันเด้งไหม
คือแล้วคือ
ลองใส่ดูยังเป็นยังไง
อ่ะลองอ่ะ
อันนี้เป็นทู
อันนี้
อย่าเพิ่งถอด
in
อันนี้ต้องให้บอสใส่
อย่าเพิ่งถอด
อันนี้ต้องให้บอสใส่
บ้าเหรอ อันอุ้ยอุ้ย
อุ้ย
อุ้ย
เสื้อบ่
ใช่ไหนมา
ไม่ไม่ใช่จับปิ้งนะคะ
มันไม่ต้องถอด
สรุปสิบอกว่าใส่สุก
บอกข้างข้างนอกแต่ข้างในใส่ยังไง
อย่างนี้เลยใส่สุกไปเลย
ไม่ใช่กระโปรง
ไม่ใช่กระโปรง
สุบหัวสุบหัว
เอาดูสิเอามามามาเลย
รูดซิปเลยเขาไม่มีแขนไม่มีแขนรูดซิปเลย
เลิศแท้ โตเกียวน่ะ
เออเห็นไหมล่ะ
ดูให้พร้อม อุ้ยดูดูแบรนด์เขาด้วยสิอุ้ยไม่รีวิวหรอก
อย่าพูดอย่าพูด
แบรนด์อย่างดีเด้อ กูน่ะเห็นบัว
อ่ะสบายสะดุ้งด้วยป่ะเนี่ย
ใส่สะบัดสะบัด
อ่ะ ต้องสะบัดต้องสะบัด
เอ้ย เอ้ย
เออเออเออ
พุชแฮนด์แอนด์พุชเฮโอ้ยมันละปวด
โอเคอันนี้ไม่ผ่าน
เฮ เอาเฮเฮเนี่ยมาเนี่ยเลือดตัวนี้
สะบัดต่อไม่รอแล้วนะ
อย่างอย่างเพลงที่เจนนี่ใส่อะไรอย่างเงี้ยเขาไปใส่ก็ได้นะพวก
เออ
เอาเวลาเต้นมันสิบ่หงายหน้าหงาย
ซอมบี้พวกอะไรอย่างเงี้ยมันก็
นี่หมวกคาร์บอยไหมครับ
หลังบ่
บอกว่าไง
ใส่นั่นบ่ใส่เข็มกัดบ่
มันเปลี่ยนแห้งเลยซื้อ
เต้นท่าปกติด้วยเต้นท่าสักสักท่าสิ
อันนี้ลอกไปนี่
เออเห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะเออมันก็ปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บ
อันนี้เขียนว่าอะไรบอกเนี่ย
อันนั้นยังไม่เขียนครับบอส
พี่ตื่น
อันนี้จะสั้นนะคะ
อันนี้จากไหนเนี่ย
อันนี้จากแม่แม่ที่อยู่เกาหลีค่ะ
ว้าว
ปาด
เอ็มบีได้เหรอ
ปาดพูดอ่ะ
คู่ละกี่พันนี่
เดี๋ยวนะ
ห้าพัน
ที่เราซื้อมาคือแพ้เลยค่ะเก็บได้ไหมคะ
ปาด
เก็บได้ไหมนี่ไม่หรอกเราก็เป็นหมื่น
ลังนี้ก็เลยจะได้เก็บนะนี่
โอ้ย
ปาด
คอสตูมช่างแต่งหน้าก็ต้องใส่รองเท้านะ
เวอร์
อ่า
คะ
เกิน
ได้ค่ะช่างแต่งหน้าก็
ใช่นะฮะ
ฝากพี่ๆแม่ๆของพวกเราด้วยนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณ
อุ้ยอันนี้แพงมากเลยนะนี่ ฉันจะไม่กล้าซื้อเลย
ปาด
ปาดคู่เท่าไหร่
บอสยัง บอสยังใส่รองเท้ามือสองอยู่เลย
ดูสิคู่เท่าไหร่
เพราะใส่รองเท้ามือสองอย่างร้านแม่ค้าลุงอยู่เลย
ค่ะ
อีนี่ เอ็ม แอล บี
ปาดคือเหตุคักแท้
แล้วใส่แล้วมันใส่เยอะนะ
แม่แม่ทีมแดนนะฮะ
ไผ่เรื่องหน่อย
ปาดสุดเลย ทรงมันนี่ทรง
ใช่
เอา
คู่ละห้าพัน
โอ้
ส่ง
ห้า
เรียนส่งพอแล้วปะล่ะ
ใช่ใช่สีเขียวด้วย
หาพันหาพันขึ้นน่ะ
เอาเอาไปพี่เขาเขียนนะเขียนยัง
เขียนชื่อใครชื่อมัน
โอ้ยช่างแต่งหน้าอยากได้ไหมรองเท้าน่ะ
ก็ต้องใส่ทุกวันอยู่นะแม่
น้องอาร์มน้องน้ำพี่เดี่ยวพี่แซมนะฮะเข้าได้นะครับ
เออ น่าสงสารเนาะ
อุ้ยตัวนี้คือเด้งสุดแน่
เออ เด้งเอาหนึ่งสองสาม
เอิบเอิบโอเค
ป้าตัวนี้คือเห็นเลยนะ คือเวลานั่งอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยขามัน
เหลี่ยมโย หรือเราใส่ตรงนี้หรือเปล่า
เออต้องใส่อันนั้น
ใส่เอว
ใส่ใส่ใส่ตอน
ซับ
ใส่เอว
บางไงเพื่อใส่ใส่แค่ส่งให้กับเลียวเห็นได้เนี่ย
โอเคลูกเอาใส่ถุงไว้เหมือนเดิม
เขียนชื่อเขียนชื่อ
แต่รองเท้าปังสุดจากอะไรดีเอาขอบคุณเดซี่หน่อยเร็ว
ขอบคุณนะครับขอบคุณขอบคุณแม่นัทนะครับผมจากเกาหลีนะครับ
โอเคก็สวัสดีเด้อ
ขอบคุณนะค
ขอบคุณมากๆนะครับผมที่แบบ
อันนี้เป็นเป็นสีเดียวกันหมดเลยใช่ไหม
ะ
อันนี้ใช่ครับผม
แล้วต่างไซส์เหรอ
ขอบคุณนะคะจากมาเดี่ยวนะคะ แล้วก็ทีมช่างแต่งหน้านะคะ ขอบคุณมากล่วงหน้านะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อันนี้ตีนใครเนี่ยใหญ่มาก
รอหนึ่งอาทิตย์นะคะ
ใช่ไหม
รอหนึ่งอาทิตย์ค่ะ
เขียนชื่อใส่ตรงนี้ด้วยเพราะมันจะหลงโอ้มันมันเป็นคนละไซส์อยู่เลย
คนละไซส์อยู่แล้ว
คือมันเป็นอยู่อนุบาลเนาะโรงเรียนอนุบาลมันเขียนชื่อเกือบไปโรงเรียน
เออ
บ่แม่ต้องเขียนว่าหยังบ่มีคนรับผิดชอบหยังเด้
ไหม โอ
เออ
โอ้
้
โอ้ย
เนี่ยเขียนนี้นะ
เขียนไว้ก็ดี
โอเคนะ
เขียนไปโลด
มันมี
ถามว่าใช้ฟองน้ำได้ไหมใช้ฟองน้ำได้ค่ะ แต่ว่าว่า ต้องแน่นอะไรเงี้ยไม่ไม่ใช่ ก็คือให้ให้ให้คิดเลยว่า เราลงแค่เป็นแบบปกติให้เราหล่อขึ้นแค่นั้น
ด้วย
ไม่ต้องคิดว่าอุ้ยมือนี่ฉันจะขึ้นเวทีจะต้องเป๊ะอันนี้คือคือเราเราต้องลืมเรื่องนี้ไปเลย เพราะว่าแต่ก่อนแม่ก็คิดอุ้ยมือฉันออกงานจะต้องแต่งตัวแห้งแหน่นไปแห้งแหน่นมากแห้งเท่าแห้งบึงเป็นแบบเอิงเอิงเอยเหมือนลูกมันก็จะดูเป็นแบบ direct action ไป ซึ่งมัน ไม่ใช่นะเราเป็นแดนชายโตเกียวเราจะเป็นแบบอันนี้ไม่ได้นะคะ
น้อยแต่มากเรียบแต่โก้ไฮแฟชั่น
เออ
อืม
เห็นไหมแม่ปั๊มเดียวทั่วหน้าเลย ไม่ได้กดสองสามปั๊ม ไม่ต้องมาเทจ้วกลงพื้นแม็กของพี่กีเสียดายแพงด้วยแปรงปัดมันจะเบาอ่ะสมมติว่าแม่ใช้แปรงปัด ปึ๊บ มันจะให้ความเบา แต่ว่าถ้าเราใช้พับ กด ฟึบเห็นไหมความแน่นมันจะต่างกัน เพราะฉะนั้นเวลาลงเนี่ยแม่อยากให้ใช้แปรงปัดก่อนก็ได้ หรือหรือถ้าลงให้ tap เบาๆให้ tap เบาๆ tap เบาๆแล้วเกลี่ยเกลี่ยไปก่อน
อันนี้คือแท็บทับทั่ว
tap ทับไปเลยใช่ แต่ว่าทีนี้ถ้าเราต้องการจะปกปิดโดยที่อาจจะไม่ได้ใช้คอนซีลเลอร์เหมือนใต้ตา ก็ใช้อีตัวเนี่ยแป้ง tap ได้มองบนเลยค่ะ tap มันกับซีแนนของมันเลยมันกับซีแนนของมันเลยเห็นป่ะนี่ มันก็จะแน่นมันก็จะอยู่เลย โดยที่บอกว่าต้องแบบค่อยๆเฮ็ดอันนี้ก็คือ tap ไปเลย ปัดไปเลย ปัดไปเลยค่ะ อันนี้คือเราลงแบบว่าไม่เยอะลงไปก่อน เดี๋ยวอ่อนเองไม่ใช่นะคะ ก็คือห้องกับปัดปัดไปก่อนเหรียญแปรงสีก่อน ให้มันทั่วเลย ปัดไป แล้วทีนี้คือ พวกบริเวณใต้ตาหรือเงี้ยเราก็ค่อยใช้เป็นพวกพับหรือใช้แปรงเล็ก tap ก็ได้ มองบนค่ะ เห็นไหม ถ้าเกิดเขา tap ไป โดยที่ไม่ต้องมาลงคอนซีลเลอร์เยอะมากมาย เราแค่ใช้ตัวนี้ก็ได้อย่างเงี้ย แล้วบัดนี้แม่สิสอนว่าย่ำย่ำเขาปัด shading แม่นบ่ มันมีหลายแบบหลายยี่ห้อ มันมีสีนี้ อ่ะ อันนี้ก็เป็น มันก็มีแบบอันนี้เวอร์ชันนี้ก็มีนะคะ หรืออันที่ดีที่สุดก็คือบูเต้เบอร์สาม เหมือนที่พี่กีตาร์พาน้องซื้อ อันนั้น อันนั้นคือโอเค สี่สิบกว่าบาท ห้าสิบกว่าบาท แต่ว่าเวลาลงแม่จะสอนเหมือนกัน เวลาลงเราก็ลงตรงนี้เนาะ ปัดเป็นตัว C กกหู ปัดเข้ามา ปัดเข้ามาแล้วก็ลาก ลากเลย ใส่กรอบตรงบริเวณหน้าเนี่ย กระดูกตรงเนี้ยลากเลยให้มันเป็นอย่างนี้นะคะ สีคือใช้สีน้ำตาลได้หมดเลย โทนสีน้ำตาลได้หมด ได้หมดทุกอันที่มันเป็นโทนสีน้ำตาล ไม่ว่าจะเป็น blush on หรืออายแชโดว์อะไรเงี้ย เราใช้แทนก็ได้เพราะมันใช้วัสดุเหมือนกัน ปัดเข้ามาเห็นบ่นี่ มันก็จะเป็นแบบมีมิติขึ้น เป็นรูปตัวอะไรบอล
ตัว F ครับ ตัว C
อ๋อ
ใครบอกว่าตัวเอง
เป็นตะสอกแท้
อย่าไปซูนเขาหลายอืมมันน่าไปเบียดไปยังไง
เห็นไหม พอเราปัดอย่างเงี้ย
พี่พี่พี่กินด้วยลูก
มันก็จะเห็นแบบว่ามีมิติของหน้าเพิ่มขึ้นเนาะ
ชัดเจนเลยแม่
ใช่ มันจะชัด แล้วทีนี้มันไม่ต้องมาเป็นเส้นเหมือนฟิล์มอ่ะ เหมือนบอลที่มันเป็นเส้นการปืบการปืบ
ความว่างอยู่
ดึงมาปัดจากไหน ปัดจากข้างนอกก่อน กกหูปัดเข้ามาข้างใน แต่ว่าอย่าเลย อย่าเลยขอบตามา นึกภาพออกไหม ปัดเข้ามาเลย ปัดบริเวณโหนก แล้วก็ลากลงมานี่ ข้างล่างนี่ปัดลงมาเลย
หลับแล้วใช่ไหมเนี่ย
ฟึบ ปัดลงมา ปัดลงมานะคะ อ่า ประมาณนี้ สองข้างเหมือนกัน ให้มันชัดเจน ปัดเลยค่ะ
มันมีมิติชัดเจนมาก
คือมันไม่ต้องมาแบบปัดแก้มเด้อ มา shading เด้อ ก็คือจริงๆเราใช้แค่แป้งกับรองพื้นที่มันสีแตกต่างกันหรือประมาณนี้มันก็ได้ แล้วเห็นไหมแม่ไม่ได้ใช้รองพื้นเยอะหลายปั๊มเลย เหมือนช็อปเปอร์แบบว่าที่แม่ทวงตอนจำได้ไหมที่ไปนอนบ้านกรุงเทพนี่ เออ เปลืองรองพื้นบ่บัดนี้ หลอดหนึ่งบ่ได้แม่นใส่แค่สามสี่หมื่นนึงติ
โอ้ย
นึกว่ามีคนเปิดเอฟเฟกต์
คดีหัว
แผนกแผนกบิวอัพได้นี่
อันเนี้ยแบบปั๊มเดียว ปั๊มเดียวก็ได้ใช้แบบว่าเยอะมาก
ยังหัวน่วมอ่ะ
หัวแหงไหม
เพราะฉะนั้น
หัวแข็งหัวร่วน
หลอดหนึ่งสามมือ
<laughs> ลงลายผมเนาะ
ไปตะวันแดงไม่ใครไปน้ำหนุ่มแรง
อ่า ก็จะเป็นประมาณนี้ อันนี้คือเป็นการเตรียมผิวเห็นไหม แล้วทีนี้เราก็มาดู
ตะวัน
ถ้าเราอยากไล้จมูกก็ใช้ตัวเดียวกัน ใช้ตัวเดียวกันกับที่เรา shading นั่นแหละ ใช้สีเดียวกันเลย ปัดปีก ปัดปีกจมูกแล้วก็ลากสัน
แก้วสูตรยานกแซ่บแซ่บ
ปัดปีกแล้วก็ลากสัน
มันมันเผ็ดไหมแต่ว่า
เห็นไหม
กรอบ
โดยไม่ต้องลงเยอะนะ ปัดปีก แล้วก็ลากสัน แต่ถ้าคนไหนที่มีดั้งเยอะอยู่แล้วก็ไม่ต้องไม่ต้องไล่เยอะ
ถ้าดั้งไม่เยอะล่ะ
แล้วก็ปัดปีกลากสัน ถ้าดั้งเยอะอยู่แล้วอาจจะใช้ใช้สีที่มันเข้มขึ้นค่ะ
ไม่ถ้าเกิดดั้งไม่เยอะหรือแม่
อะไรนะคะนั่นแหละใช้ใช้สีที่เข้มขึ้นแล้วก็ลากให้มัน
ถ้าเกิดดั้งไม่เยอะ
นี่มาเบิ่งแม่แซมแต่งหัดแต่ง
ชัดเจน
ใช้สีเดียวกันที่
แล้ว ใช่ใช้สีเดียวกันเลย
ฉันช่างช่างแต่งหน้ามาแล้วฉันจะมาแต่งม้วนผมทำไม
แต่ว่าถ้าในกรณีที่เราอยากให้มันชัดขึ้นเห็นไหมอันนี้แม่ใช้สีอ่อนเนาะอันนี้เราก็ใช้สีเข้ม
ใคร
ถ้าใช้สีเข้มลากปุ๊บนี่
เนี่ย
มันก็
ปึ้ง
มุสตาวะปลื้ม
แล้วทีนี้ถ้าเกิดอุ้ยสูดังคือแบบตายแล้ว
เกินไปแท้
กูเสียจังไหนก็ใช้แป้งพับเหมือนเดิมแป้งพับของเรานี่แหละมาเกลี่ยให้มันเบาลง
อ๋
อ่า
มันก็ช่วยได้
อ
มันก็เป็นการแก้มาเกลี่ยให้มันเบาลงได้เห็นไหมก็จะเบาลง้
โอ จมูกสวยมาก
อืม เพราะฉะนั้นเรา การเลือกเครื่องสำอางอ่ะมันก็โอเคจริงๆมันใช้แค่รองพื้นแป้ง shading ก็พอแล้วก็มาสคาร่าของของผู้ชายเนาะประมาณนี้ทีนี้ใต้ตาเราอะเห็นไหมใต้ตามันโดด นึกภาพออกไหม
อืม ครับ
ก็ใช้ตัว E ที่เรา shading อ่ะนิดนึง tap มองบน tap นิดนึงเห็นไหม
อ๋อ
มันก็จะดูเนียนๆแล้วน่ะดูเปรียบเทียบสองข้าง
อ๋อครับ
อ่า
อืม
อ๋ออ๋ออ๋อ
ใช่ แต่ว่าวิธีเร่งรัดก็คือเพราะฉะนั้นเวลาลงแต่อันนี้ถ้าเกิดแต่งจริงมันจะเร็วมาก แต้มรองพื้นละเลงแต้มรองพื้นละเลงละเลงเสร็จแล้วก็ลงแป้ง ลงแป้งเสร็จแล้วก็มา contour หน้าเนาะ contour หน้าตัว C ตัว C กับตรงไหนอีกบอล
ครับ
contour หน้าตรงไหนบ้าง
ตรงนี้ตรงนี้แล้วก็ไรผมครับ
อ่าลากลงมา อ่าลายผมเสร็จแล้วก็มาดูจมูกเนาะ
ครับ
อ่ามาดูจมูกเสร็จแล้วบล็อกตา สำหรับแม่แม่คิดว่า บล็อกตาไม่จำเป็น เราทำให้หน้าเราหล่อก็พอมีมิติแล้วก็แบบปกปิดแบบว่ารอยคล้ำใต้ตา บล็อกตาทาที่ใส่ใส่โทนสีน้ำตาลมันพวกเธอใส่แต่ใช้แล้วคือเกลี่ยใช้มือเกลี่ยก็ได้นะคะหรือสมมติอ่ะบล็อกบล็อกไปอย่างนี้เนาะ บล็อกไป ปึ๊บ แต่ใช้มือเกลี่ยให้มันเนียนไม่ให้มันเป็นขอบ แต่บางทีถ้าพวกเธอบล็อกไม่ดีมันก็จะเป็นเหมือนขุมตาแหลมเหมือนโดนตีขุมตา เข้าใจไหม เออ
Direct action
แมนก็เกลี่ยให้มันเนียนเฉยๆมันก็จะมีมิติขึ้นนะคะ
ดาราสิบเอ็ดเขียวตีดารา ดาราสิบเอ็ดเขียวตีมือ
เนี่ย
อย่าบอกแห้งเลย
มันก็จะเป็นประมาณนี้อ่าแต่ว่าถ้าอยากเขียนขอบตาก็เขียนแต่ว่า
ไปถอนเขียว ไปถอนเขียว
แม่คิดว่าแดนชายไม่ต้องถึงถึงขั้นนั้นเพราะว่าหนึ่งนานสองเวลาเต้นบางทีเธอไปขยี้แล้วเหงื่อมันไหลมันก็จะแบบดำอะไร
คือสิยิ้มเหมือนมือเนาะ
อืม
อย่างเงี้ยอ่า ที่นี่แม่จะสอนอันนี้ตาเราเบรกไว้ก่อนแม่จะสอนเรื่องคิ้ว คิ้วจริงๆอ่ะมันก็คือหัวจางหางเข้มนั่นแหละแต่ว่าอ่าอันนั้นมันเป็นเทคนิคของน้องนี่เขา
น้องนี่
นี่ไหน
โอ้ นี่บูติกทันไหมนี่
ไม่ทัน ไม่ทัน หลายรุ่นเลยก็จะถึงตรงนั้น
อ่ะสมมติว่าอันนี้สีคิ้วเนาะ นครราชสีมาไหม
นั่น กำลังสิเล่นแม่แม่เล่นก่อน
คิ้วไม่ต้องปัดทึบและไม่พยายามไม่ต้องใช้สีดำให้เป็นสีที่อ่อนจากสีดำลงมาเบอร์หนึ่งก็ได้ นะคะ เวลาปัดอ่ะ
สีคิว
หางมันจะเข้มกว่าหัวเนาะเพราะฉะนั้นเวลาเราลงสีอย่ามาลงหัวก่อน ถ้าลงหัวก่อนสีเข้มที่มันติดอยู่ปลายพู่กันอ่ะ
นี่แสดงการอะไร
มันจะเป็นก้อน เพราะฉะนั้นฮะ
แฟนนี่เนาะ
เฮาลงหางก่อนเฮาต้องการให้สีเข้มมาอยู่นี่
อย่าเล่น
ลงหางก่อนแล้วก็ค่อยๆเกลี่ยมาหัว
กูจักกับแม่เขา
ลงหางก่อนแล้วก็ค่อยๆเกลี่ยมาหัว เพราะว่าถ้าเราลงหัวก่อน
มึงอย่าได้เขานะมึง
มันก็สิเป็นปื้นของหัวแล้วมันสิมาอ่อนของหางสินึกภาพออกบ่
ต้องดีกับกู มึงอย่าได้เขามึงต้องตีสนิทกับกู
เออมันจะเป็นปิงนะคะ นี่ปัดแค่นี้พอเลย ปัดให้มันเห็นยังเห็นเส้นคิ้วกับยังเห็นหนังเนื้อของเราอยู่
อย่าเปิดอย่าเปิด
เพราะว่าถ้ามันเป็นเส้นทึบมันก็จะเป็นชินจังเป็นปิงเนาะ ก็ลงไป เอาแค่นี้พอนะคะ ปัดปัดหางแล้วก็ลากมานะ ปัดหางแล้วก็ลากมา บ่ต้องลงหลายเลย ใส่แค่นี้พอ เดี๋ยวเรามาปัดมาสคาร่าเอา มันก็จะเข้มขึ้นเบอร์หนึ่ง อืม ประมาณนี้ อันนี้สำหรับคิ้ว แม่ลงแค่นี้พอ แล้วเวลาปัดปัดมาสคาร่าคิ้วก็คือ ใช้มาสคาร่าตานี่แหละ แต่ว่าถ้าเราซื้อมาใหม่เราต้อง
เปิดให้มันแห้งก่อน
ต้องแบบแมนหรือต้องแบบว่าใช้ทิชชู่หมุนก็ได้แต่ว่ามันเปลืองกับ
แจ้งว่าแจ้งว่างานนกกินกินดูดิ
กล้วยเอาน้ำขอบนี่แหละ ถ้ามันยานไปติดกับทิชชู่
แสบมัน อืม
เวลาเราปัดปัดสวนนะคะ ปัดสวนขนคิ้วก่อนเพื่อให้ มาสคาร่ามันติดกับเส้นขนเยอะ ถ้าเราปัดมากทั้งเทียมมันก็นอนไปเลยเขาปัดสวนขึ้นมาก่อน ปัดสวน ปัดสวนมาเลยค่ะ แล้วค่อยมาแต่งทรง ค่อยมาแต่งทรง
แม่ถ้าเกิดไม่มีขนคิ้วล่ะ
เขียนเอาค่ะแม่ <laughs> แต่แต่อันนี้อันนี้เทคนิคเทคนิคของผู้ชาย เทคนิคของผู้ชายคือ
ไปพระมันย่ามเขาไป
เนี่ย
ไปบวชมาใหม่ๆเด็กซื้อมาใหม่ๆ
เนี่ยประมาณนี้ โอเค เห็นไหม มันกับสิดูเป็นแบบธรรมชาติไหม แล้วเวลาหนูเต้นไปมันก็จะได้ไม่เปิดไม่
อืม
หกประโยคปริยัติธรรมเขาบอกว่า
อันนั้นด้วยเพราะว่ามาสคาร่าตัวนี้มันเป็นมาสคาร่ากันน้ำปัดสวน
ชายลุม
ปัดสวน
นะ
ชายลุม
ก่อนแล้วก็มาแต่งทรง
หกประโยคปริยัติธรรมเขาจะพูดอันนี้
ของอาร์ตอะคือไม่
ชายลุม
อะไร
ต้องใช้สีเลยของอาร์ตก็คือ
อะไรอยู่อะไร
เอาตรง
ใช้มาสคาร่าปัดเลย
เอฟซีอัน
พี่อาร์ตคิวเข้ม
เพราะว่า
ทำไม
เลย
อาร์ตคิวเข้ม
เอฟซี
ไม่งั้นมันจะ ถ้าแน่นไปมันก็จะดูเป็นแบบหน้ามันจะดุ
เอฟซีโอน
คำ
ไง ถ้าหน้าเราดู soft แบบชิลๆเกาหลีมันก็เนี่ยปัดได้
คำว่าใช่เฟียนี่บ่มันบ่แม่นไผดอกกะน้องนี่ล่ะน้องนุ่ง
แล้วถ้าคิวบากแบบวันละแม่
อะไรนะ
ถ้าคิวบากแบบวันละ
อยากบวช
ค่อยเติมก็ได้หรือใช้ปัดก็ได้
อ่านเป็นปัง
อันนี้ค่อยว่ากัน
โกนคิวทิ้ง
ก็ประมาณนี้
อุ้ย
จริงๆอะคิ้วคิ้วใช้แค่นี้ก็พอสำหรับแดนชายเนาะ เพราะว่าบ่งั้นแม่คิดว่ามัน ถ้าคิ้วเข้มไปมันก็จะหนา มันก็จะเป็นพิลิแหม
อะไรคือพี่ลี
ลิเก
หกประหยัดปริยัติธรรมเขาพูดว่าไงอ่ะ
เพราะว่าเราไม่ได้แบบไฟแรงหรือเราไม่ได้อันนั้นเราเต้นแล้วเหงื่อเรากระจายอยู่แล้วอ่ะกับปัดเลยปัดปัดปัดไปใส่มาคาราที่มันกันน้ำเลยนะ
พี่อุ้ยทายไว้อย่างไว้
เหงื่อกระจาย
เดี๋ยวนี้มันก็ชอบหัวคิ้ว
ได้โทรศัพท์ผม
ยากกับพี่ผมหันหน้ามองเลย
ตั้งๆเนาะ
ฮะ
อืม
เหงื่อเต็มเลย
พี่อุ้ยได้ยังไว้ได้โทรศัพท์ผม
ประมาณนี้ ทีนี้อันนี้
อืมเขียนคิวแดงไม่เห็นเองไง
เรา ลงรองพื้นแล้ว ลงแป้งหัด shading แล้ว
พี่อุ้ยทายอย่างไว้ได้โทรศัพท์ผม
คิ้วแล้วที่เหลือตา แต่ว่าทวนก่อนบอ่า พูดแต่ตอนฮะ
ตายแล้ว
ไม่ไม่รู้เหมือนกัน
สามคน
อะไรครับ
มา
ไม่ต้องใส่มากไปเนาะ
ให้ อาร์ตทวนสีตั้งแต่แรก เทคนิคยังไงบ้างมาถึงตอนนี้
ตอนแรกลง skincare ครับผม skincare เสร็จปุ๊บลงรองพื้นสีปกติกับหน้า
อ่า อ่า
อ่าตามช่วง อ่ากระทบแสง
อ่า
ครับผมเสร็จปุ๊บก็ลงทั่วหน้า
สมมุติว่าเธอลงหนาลงแน่นเวลาหลุด บริเวณหลุดกับบริเวณที่มันแต่ง มันก็จะเห็นความแตกต่าง มันจะรู้ว่าหลุด แต่ว่าทำไมถึงให้ลงเบา เพราะว่าเวลามันหลุดหรือเวลาเหงื่อออก แม่ไม่ได้บอกว่ามันจะไม่หลุดนะ เพราะว่าเครื่องสำอางดีแทบตาย แต่ว่าถ้าเกิดเราเต้นเหงื่อออกหรือเราเช็ดหรืออะไรเงี้ยมันก็หลุดอยู่แล้ว แต่ว่าหลุดยังไงให้มันหลุดเนียนนึกภาพออกไหมเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องแต่งหนา ลงเบาแต่ให้มันมีมิติ เนาะเพื่อเพื่อมันจะได้ภาพรวมเวลามันหลุดมันก็ยังยังเป็นเราอยู่ แต่โครงยังอยู่โครง shading โครงคิ้วอะไรเงี้ยของเรายังอยู่ อืมก็สิเป็นประมาณนี้ ก็เลยก็เลยไม่แนะนำให้ลงหนา เนาะ
เป็นรองพื้นแป้งแล้ว shading ใช่ไหมครับ
ใช่
มันไปเล่นแป้งเหรอ
ใช่ แล้วก็มา shading เอา
เล่นแป้งมัน
บูเต้เบอร์สามนั่นก็ดีถือและดี อืมก็เอามาลง แล้วทีถ้าบล็อกตาก็ใช้สีเดียวก็ได้ แบบที่แม่บอกไม่ต้องใช้สีโทนเข้มใช้โทนสีน้ำตาล หรือใช้โทนเดียวกันกับที่ไลท์เนี่ย เนี่ย เอามาเขียนตาเลยก็ได้นะ ฟึบได้ แต่ทีนี้พวกเธอชอบไม่เช็ดขนตา เพราะว่าอ่า เวลาเราแต่งหน้าเสร็จบางทีรองพื้นมันเปื้อนขนตา แบบตอนนี้อ่ะรองพื้นเปื้อนแป้งเปื้อน เวลามองไปเห็นไหมมันเห็นขนตาเขาเป็นขาวๆบอ เพราะฉะนั้นจริงๆอ่ะวิธีก็คือ ถ้าเราไม่ดัดขนตาหรือปัดขนตาก็ใช้แบบพวกกระดาษเปียกหรือใช้สำลีชุบน้ำเช็ดขนตาก็ได้ เพื่อหนึ่งเราไม่ได้เขียนขอบตา แต่ว่าตาเราก็ยังคมอยู่เพราะมันเขามี